เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรนะเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมหุ่นแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู๊ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาด กับหม่อมถนัดแดก
สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมมาอยู่แถวถนนทรงวาดนะครับ ถนนทรงวาดก็อยู่ข้างหลังเยาวราชอะถนนเส้นหลังเยาวราช ข้างหน้าที่เขาขายทองแต่ข้างหลังนี่คือข้างหลังสุดเลยนะครับ ก็คือเยาวราชนั่นเองก็เยาวราชเหมือนกัน แต่ว่าเขาเรียกถนนทรงวาดนะครับ ผมอยู่ตรงข้ามฝั่งตรงข้ามกับธนาคาร ยู โอ บี สาขาถนนทรงวาด แล้วมาทรงวาดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอะไรเลย ห่านพะโล้ ร้านอุไร สุดยอดถนนของถนนทรงวาดแล้ว วันนี้ผมก็เพิ่งมาครั้งแรก จะลองแดกกันเลยแล้วกัน อ้าวลุย นี่ห่านพะโล้ก็มีให้เลือก อันนี้คือส่วนเนื้อของมันนะครับ ไม้ไม้ใกล้ครับไม้ใกล้ ส่วนเนื้อ เนื้อนะครับ นี่ก็คือเนื้อ เนื้อล้วนๆนะ เดี๋ยวผมผมแดกทีละจานแล้วกัน เนื้อล้วนๆ เดี๋ยวลองแดกเปล่าๆดูก่อนนะครับ นะ ลองดู นี่เป็นห่านนะไม่ใช่เป็ด เดี๋ยวผมมาจานหนึ่ง อันนี้คือส่วนนิ่ม นี่ส่วนเนื้อนี่นี่มานี่ก่อน ราคาสามร้อยยี่สิบบาทนะครับ จานหนึ่งคือจานใหญ่ อันนี้เป็นส่วนนิ่มที่คนนิยมสั่งนะ ที่ผมถามทางร้านเขาแล้ว ก็คือส่วนสะโพกส่วนตูดมันอะใกล้ๆตูดอะ นี่คือส่วนนิ่มนะครับ อันนี้จานละร้อยอ่า ขอหมั่มก่อนงาบก่อนงาบก่อน อืม อืม อันนี้อร่อย อืม อืม ส่วนนิ่มอร่อย ส่วนเนื้อผมยังไม่ชอบเท่าไหร่แต่ผมชอบนี่ อือหือ นิ่มจริงอร่อยจริง อืม มีส่วนคอด้วยครับ คอห่าน คอห่านไม่ใช่ไม่ใช่ชักโครกนะครับ เป็นคอของห่านจริงๆ นะ มีสองคอนี้หกสิบบาท จานเนี้ยหกสิบบาท อ่า ผมลองดูผมชอบแดกอยู่แล้วคอ อืม อืม เหนียวเลย เหนียวหนึบหนึบ อร่อยลองจิ้มน้ำจิ้มดู อืม ที่ร้านเขามีน้ำซุปด้วย เนี่ย เขาเรียกว่าน้ำแกงน้ำแกงเนี่ยถ้วยละห้าสิบบาท ก็มี มีไม่เหมือนกันทุกวันนะครับแล้วแต่ว่าเขาจะทำอะไรนี่ก็ใช้ผักโหผักอะไรก็ไม่รู้อะอะไรชายๆไม่รู้เมื่อกี้เขาบอกผมผมก็ลืมห้าสิบบาทเดี๋ยวชิมดู อืม อืม หมูสับอร่อย อ่ะ แดกจริงละ <laughs> เมื่อกี้แค่แค่แค่ลองดูว่ามีอะไรบ้างอ่ะรวยจริงเลยมา ผมขออันนี้ก่อนเลยครับ มีน้ำน้ำพะโล้ให้ด้วยนะครับนี่น้ำพะโล้เราก็ราดไปก่อนมาใกล้ๆเลยค่ะมาใกล้ๆเอออย่าไกลน้ำพะโล้เราก็ราดไปก่อน นี่เวลาผมกินเนี่ยผมจะแดกแบบนี้ นะครับ มา ตามมาค่ะตามมานี่ นะครับน้ำพะโล้แล้วก็น้ำจิ้ม นะครับใส่เข้าไป นี่เลยอ่ะใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยอย่าไกลอ่าอันนี้ก็ก็ ไม่ต้องรอแล้วครับ โซยเข้าไป คำใหญ่ๆโตๆแบบนี้เข้าทางตรงไม่ต้องอ้อมนะครับ อืม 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 อันเนี้ยไม่ต้องใส่ละไอ้ไอ้น้ำส้มเนี่ยผมว่าใส่แล้วไม่อร่อย เอาที่เขามีอยู่เนี่ยอร่อยแล้ว น้ำพะโล้มันเนี่ย กับตัวห่านเนี่ย อืม แม่งหมดแล้วไอ้สัตว์จานนี้ อย่างนิ่มหนึ่งร้อย ดูครับ ดูครับดูครับหมดแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเดี๋ยวช่างภาพรอแป๊บเดี๋ยวสั่งให้ใหม่ <laughs> แน่ จัดไป เต็ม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  ห่านพะโล้ทรงวาดร้านดัง อ่ะยัดเข้าไปทางตรง อืม อืมอร่อยวะส่วนนิ่มอร่อย อืม นิ่มจริง ถ้าใครมาผมว่าควรสั่ง แบบนิ่มดีกว่า ก็แล้วแต่ชอบ แบบเนื้อก็มี ลงมา แบบเนื้อดูอีกที แต่แบบเนื้อผมว่ามันเหนียวไปหน่อย ถ้าคนชอบเหนียวมันก็คงจะ ก็ได้อยู่ อ่ะ เต็มเต็ม ไม่ต้องอ้อมอีกแล้ว อืม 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 ก็ไม่เหนียวมาก แต่นี่มัน มันนุ่มกว่า นะ เครื่องแกง อืม แกงข้องคอเลย อร่อย อืม แดกคอต่อ คอนี่ก็อย่างนี้เลย ไม่ต้องอะไรมากครับ ลูดเข้าไป อืม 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 นี่มันไม่มีกระดูกเหรอวะ อืม เอาใหม่ อีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ ส่วนหนังที่เป็นคอ ผมว่า ร้านอาหารที่เนี่ย มีดีตรงที่ ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นสาบ พะโล้ก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่ารส รสชาติแบบโดดมาก ผมว่ามัน มันพอดีพอดีอ่ะ แต่ผมชอบมากก็คือส่วนนิ่มนี่แหละ อร่อย นะฮะ ส่วนเนื้อนี่ก็กิน กินได้ ผมก็ชอบ ผมก็ชอบนะ แต่ว่า ผมชอบนิ่มมากกว่า ส่วนคอเนี่ยไม่ต้องพูดถึง ผมแฟนคลับคออยู่แล้ว คอเป็ด คอห่าน <laughs> ไปดีกว่าแดกต่อแล้ว สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดแดก อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ เอาละครับ ลืมบอกไป อันนี้เขามีไส้ด้วยนะ เขาเรียกไส้แก้ว มาอีกแล้ว มารอบสองตลอดกู อืม ไส้ใหญ่กว่าไส้เป็ดเยอะ ร้านอุไรเนี่ย เป็ดห่านเนี่ย ห่านทรงวาดเนี่ย เปิดทุกวัน ยกเว้นวันอาทิตย์กับวันพระจีนนะครับ พระจีนกับพระไทยไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ ตั้งแต่สิบโมงนะครับ มาเก้าโมงครึ่งก็เริ่มขายแล้ว ถ้าเขาพร้อม รีบมาหน่อย เพราะถ้าบ่ายเนี่ยหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือ แล้วยอดออเดอร์สั่งเพียบ ไปละ ไปจริงละ สวัสดีละ